เปิดหัวสะบัดชัย มวยไทยสถานโลกวันนี้ ทีมงานทรงชัยบ็อกซิ่งโปรโมชั่น ภูมิใจเสนอ คู่ยอดไอแอดผ่าโลก คมทุ่งสง คมพยัคฆ์สิงห์มณีแชมป์มินิฟลายเวทลุมพินีผู้โด่งดัง สั่งยากไอ้หมัดผีสั่ง พิชิตน้อยศิษย์บางพระจันทร์น้องชายแชมป์โลกหมัดผีสิงผ่าโลกมวยฮิตรุ่นเล็กคู่นี้ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มฉลาม
ฉลามอยู่เคียงข้างลูกผู้ชายอย่างคุณ ฉลามบุก
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมวยไทยสถานโลกประจำวันเสาร์ที่ สิบห้า พฤษภาคมมาพบกับท่านผู้ชมเหมือนเช่นเคยครับเวลาดี สี่โมงเย็นวันนี้ผมเป๊ประจินกับคุณปะหินกองร่วมกันบรรยายครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมวยไทยสถานโลกวันนี้ที่ทางรายการเรานำมาให้ท่านชมวันนี้ เป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงคือ คมพยัคฆ์สิงห์มณีนี่ก็แชมเปี้ยนรุ่นมินิฟลายเวทที่ท่านเห็นกำลังถอดมงคลอยู่นี้คือคุณพ่อของเขา พบกับฝ่ายน้ำเงินวันนี้คือไอ้หมัดผีสั่งพิชิตน้อยศิษย์บางพระจันทร์
คู่นี้ชกกันเมื่อคืนวันศุกร์ที่ เจ็ด พฤษภาคมที่เวทีลุมพินีในศึกวันทรงชัยครับ นี่เป็นหนึ่งและสองรวมกันในอดีตนั้นมวยคู่นี้พบกันมาแล้วถึงสองครั้ง สองครั้งที่ผ่านมานั้นพิชิตน้อยสวมกางเกงสีฟ้าคลิปน้ำเงินนั้นเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ครับแต่เป็นการป้องกันตำแหน่ง วันนี้ไม่มีการป้องกันตำแหน่งครับเป็นการพบกันนอกรอบว่าอย่างนั้นเถอะครับ แหมความแค้นนี่อยู่ที่ซ้ายมือท่านผู้ชมครับพิชิตน้อยศิษย์บางพระจันทร์ซึ่งเป็นน้องชายแท้ๆของไอ้หมัดผีสิงพิชิตศิษย์บางพระจันทร์วันนี้เก็บความแค้นเอาไว้นานแล้วครับ หมดยกที่หนึ่งนั้นท่านผู้ชมบนล็อกก็ให้กางเกงสีแดงครับได้เปรียบ ห้าสี่สิบเก้า นี่เป็นหนึ่งและสองรวมกันจับตาดูครับจังหวะฝีมือความเก่านั้นไม่ต้องพูดถึงครับคมทุ่งสงนอกจากจะเชิงมวยจะพลิ้วลีลาแพรวๆแล้ว สนุกเกอร์นี่ไม่ธรรมดานะคุณปะ
ครับเราก็มาดูกันว่าอย่างพิชิตน้อยนี่ต้องบอกว่าเป็นมวยที่ฟอร์มสดเรามาดูว่าฟอร์มสดวันนี้จะบดฟอร์มเก่าได้ไหมนะฮะ
มวยเหลี่ยมเยอะมวยอาวุธหนักนั่น คมทุ่งสงครับแต่ว่าหมัดหนักนั่นอยู่ที่พิชิตน้อยดูครับ แม่เอาศอก ตีแสกหน้าเลยครับตีแบบง่ายๆยิงหมัดแล้วหมัดหนักอย่าไปล้อเล่นระวังเอาละครับแม่ยิ้มอมยิ้มเลยคมทุ่งสงเอาละครับต้องตั้งการปิดไว้ให้ติดปิดให้แน่น แหวกการได้หรือเปล่าครับมาแล้วครับ
วันนี้ ทางด้านคมทางด้านคมพยัคฆ์นี่รู้สึกว่าวันนี้มากับหมวกจริงๆเลยนะฮะคือต้องป้องกันตัวตลอดเวลา
โอ้ยมีศอกด้วยครับไม่ใช่หมัดอย่างเดียวออกแข้งซ้าย รับเยอะครับยกที่คมพยัคฆ์ โอ้โหดูครับ กะเอาหล่นเลยพิชิตน้อย
ครับผมว่าคิดว่าทางด้านทีมงานของคุณโง่นะฮะวันนี้ก็เตรียมแผนมาดีเลยนะคือไม่เต้นไม่คุยเลยลุยกันเลยตั้งแต่ยกแรกเลยนะ
ความแค้นมันฝังแน่นอยู่ในสวงอกว่ากันอย่างนั้นเลยครับ <laughs> พิชิตน้อยเจอกันสองครั้งนี่ต่อยเขาเกือบจะไปจะลาอยู่แล้วยังไม่สามารถที่จะเอาชนะได้เอาแล้วครับเข็นเข้าเชือกแล้วโอ้ย ปักกลางยอดอกเลยครับดอกนี้หมดยก ชมภาพช้าครับมาเป็นชุดเลยครับพิชิตน้อยศิษย์บางพระจันทร์มากับความแค้นจริงๆครับกะต่อยล่วงต่อยหล่นต่อยนับเลยครับ มาเป็นชุดคมทุ่งสงต้องถอยเลยครับกันเชียงหนีครับแล้วตั้งการ์ดอือดูครับ ไม่มีเปิดคางเปิดหน้าให้ต่อยเลยครับอือ มาเหี้ยมเกรียมจริงๆครับพิชิตน้อยศิษย์บางพระจันทร์ก็ยังว่าแหละครับมวยเจอกันมาสองครั้งแล้วแพ้ทั้งสองครั้งแพ้แบบน่าจะชนะซะด้วยครับแล้วไปปลายก็แพ้ครับแพ้เหลี่ยมแพ้ความเก่าของคมทุ่งสงตัวนี้แหละครับ แต่ว่าเป็นการป้องกันตำแหน่งแต่คราวนี้ครับครั้งที่สามไฟที่สามนี่ไม่ป้องกันตำแหน่งโอ้โหเข้ากระบอกตาเลยครับซ้ายดอกนี้
ทางด้านคมพยัคฆ์ในขณะนี้ก็มีดีกรีเป็นแชมเปี้ยนรุ่นมินิฟลายเวทอยู่นะฮะของลุมพินี
ชมอีกมุมหนึ่งครับ ขวาลำตัวแล้วจับเข็นครับดอกที่เอาคืนครับทำมาตั้งเยอะแยะครับพิชิตน้อยศิษย์บางพระจันทร์โดนเข็นเข้าเชือกครับแล้วนี่ครับปักเข้าไปเลยครับ <laughs> หน้าอกหน้าใจโอ้ย นี่แม่มีได้เลือดเลยครับเลือดออกมาซิบๆครับที่ใต้ตาใต้ตาซ้ายของคมทุ่งสงมาแล้วครับ
อ่านี่ทางด้าน
อืมเสียงเหงามาแล้ว
อ่านี่อดีตก็เคยชกกับอภิเดชสิทธิรันมาแล้วนะฮะ
เตะขาต่อยหมัดเขาเตะไม้จับขาเตะขาแล้วต่อยหมัดเอาแล้วครับ ขึ้นยกที่สามราคาคมยักษ์ขยับไปไกลเป็นเจ็ดสี่ครับเป็นต่อเจ็ดสี่ ท่านผู้ชมจับตาดูครับ มวยคู่นี้เกิดอะไรขึ้นกับใครครับยกนี้เกิดอะไรขึ้นกับใคร กางเกงสีแดงได้เปรียบเจ็ดสี่ครับ เห็นว่าเคยชนะมาเคลียร์ให้ล้มยังไม่ล้มครับเดินแล้วเซียนโง่บอกสั่งเตะขาแล้วต่อยหมัดนะ เตะขาแล้วต่อยหมัด ออกแข้งไปก่อนอืมได้ไหม ออกแข้งซ้ายยังไม่เข้ายังโดนบังเอาแล้วขวาเริ่มจะได้โดนโต้ถีบลงมาอืมแล้วสาดด้วยแข้งไม่ให้เข้า คมพยัคฆ์ออกแข้งซ้าย ต้องระวังหมัดนะครับ ท่านผู้ชมจับตาดูครับมวยยกนี้มวยคู่นี้เกิดอะไรขึ้นกับใครครับ ไม่ถึงอีกไม่ดูสิครับจังหวะฝีมือเห็นแล้วเห็นดักแทงเอาคืนเอาแล้วครับได้มาดอกหนึ่งที่โดนเขาแทงมาตอนปลายยกที่สองครับเข้าเชือกเหมือนกัน เอาแล้วครับเริ่มจะเดินแล้ว เบียดเข้าไปยิงหมัดไม่ได้ เจอแข้งขวาดูครับโดนโต้ ถีบไว้ไม่ให้เข้าคมพยัคฆ์ถีบไว้ จะเข้าเข้ายังไงครับเข้าไม่ถึงอือ ยิงหมัดแล้วเอาแล้วครับโดนไปหนึ่งหมัดแล้วโดนซ้ายแล้ว ทำ ทำแล้วแทง มีสู้เข่าครับคมพยัคฆ์เอาแล้วครับหลุดออกมา ว่ากันใหม่ออกแข้งมาเป็นชุดแล้วขวาด้วยขวาตามด้วยซ้ายเอาแล้วครับดอกนี้เข้าแล้ว ต้องถอยเลยครับคมทุ่งสง ออกไปตั้งหลักใหม่โดนยิงหมัดไม่ถึงแหมเสียงโอ้โหโอ้ยหล่นเลยครับดูครับกรรมการนับ สี่ห้าหก
นี่แหละครับ
เจ็ด แปดนับแปดแล้วให้ต่อยต่อครับให้ชกต่อโลเลยครับ
ครับ นี่ก็สมกับฉายาของเขาเนี่ยซ้ายสั่งลาขวาสั่งลงเนี่ยหมัดของพิชิตน้อยเนี่ยหนักรุนแรง
นี่ครับ
พอสมควร
หล่นไหมครับ หล่นไหมปิดบัญชีไหมมาแล้วครับความแค้นอืม โดนหมัดขวาลงไปเลยครับนับแปดสมภาพช้าครับโดนตรงไหน ออกขวา หลุดครับ ซ้ายเข้าเข็นเข้าเชือกก่อน ดอกนี้ครับ อืมได้คืนครับ <laughs> ได้คืนมาตอนปลายยกสองยิ้มเลยครับคมพยัคฆ์ถือว่าไม่เป็นอะไรไอ้น้อง <laughs> คมพยัคฆ์อายุยี่สิบสี่แล้วพิชิตน้อยอายุเพิ่งสิบแปด ผมอีกมุมครับขวายังโดนบางอยู่นี่ครับโดนหล่นเลยครับโดนฮุกขวาดอกนี้ครับกรรมการสุภชัยวิเทียนวงศ์นับถึงแปดครับ <laughs> แล้ว ชุดต่อมาครับมาเป็นชุดๆครับพิชิตน้อยศิษย์บางพระจันทร์แค้นเหลือเกินเจอกันสองครั้งแพ้ทั้งสองครั้ง แล้วก็ต่อยเขามีอาการอย่างนี้เลยครับ วันนี้มาด้วยความแค้นจริงๆดูครับมาเป็นชุด
ชุดนี้ชุดใหญ่จริงๆนะ
ครับมา
ผมว่าเป็นชุดนางงามเลยนะชุดนี้
ครับ ดูครับโดนโต้นิ่งเอาคืน แม่คมยักษ์โดนชุดนี้ครับ อ่อนระทวยไปเลยครับคมทุ่งสงโอ้โหไปเลยครับสองมือสิบหนึ่งคุณป่า
ครับสถานการณ์ในตอน
พลิกกลับเลยครับได้หนึ่งนับสินโง่มาแล้วครับ
ฮะ
นะมึงเนี่ยแต่ฟังนะ
ฟังครับ
จังหวะเขาแทง
จังหวะเขาแทง
ยกบังหาที่แทงสวน
ให้บังด้วยซ้ายแล้วแทงสวนทำหน้าแทง รัดเอว
จับปี้เลย
มาแล้วยอดคุณแม่
จับจับเลยจับตีเลยเดี๋ยว
จับตีเลยจับตีเลยเอาคุณแม่มาสั่งคมทุ่งสงครับจับตีเลยครับ
อย่าตกอย่าตก ไม่เจือเลย
มืออย่าตกครับคือแสดงว่าไม่ให้มือตกเอาละครับชมกันต่อขึ้นยกที่สี่สถานการณ์พลิกกลับครับได้หนึ่งนับ
สี่กับห้ารวมกันนะ
ครับ ได้หนึ่งนับไปสิบหนึ่งเลยครับโอ้โหแฟนบนล็อก ความเก๋าของคมยักษ์ที่เคยชนะมาถึงสองไฟนั้นหายไปไหนไม่ทราบครับให้เป็นต่อสิบหนึ่งเลยโอ้โหเอาละครับ
ตอนนี้ก็เห็นท่าจะช้าไม่ได้เสียแล้วนะทางด้านคมยักษ์ยกที่สามนี่พลาดไปถูกหมัดของพิชิตน้อยลงไปนับแปดนะนี่ยกที่สี่กับที่ห้ารวมกัน
โดนขวาที่กรามครับนับแปดแล้วไปเลยครับหิ้วแล้วครับหิ้วแล้วเททุ่มทุ่มทิ้งเลย เอาแล้วครับออกมาลักษณะคุมรูปมวยแล้วครับพิชิตน้อยได้หนึ่งนับ แม่ เดินครับ คุณแม่ยอดคุณแม่ก็บอกว่าจับตีเลยจับตีเลยตีได้ไหม คมยักษ์ดูเหมือนว่ายังตีไม่ได้ครับโดนเขาค้ำหน้าพิชิตน้อยค้ำหน้ารัดเอวเอาแล้วครับ ตีได้ไหมตียังไม่ได้ยังไม่ค่อยเข้า อืมเหน็บไปเรื่อยๆครับ ได้เยอะยังยังไม่ค่อยได้เจอบวกศอกอีก ยิงมาหมุนออกข้างแล้ว อืมพิชิตน้อยขึ้นการคอโอ้ย มาดีครับ เป็นปลายข้อปลายปลายเล็บนะครับไม่ไม่เต็มข้อก็อย่างว่าแหละครับปลายยกห้าแล้วแม่เริ่มจะเริ่มจะโรยๆครับคมทุ่งสงแม่หวดก้านคอเขาไม่ลงนี่แม่ลำบากซะแล้วครับ ใกล้หมดยกหมดยกสุดท้าย ไรปัญหาเลยครับล้างตาสำเร็จครับพิชิตน้อยศิษย์บางพระจันทร์ครับแพ้มาสองไฟชนะหนึ่งไฟครับ